ไหนเธอบอกมาสิ ว่ารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเรและเจได
ผมกับเรเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วครับ เรเป็นคนน่ารักแต่ก็จริงจังอย่างไม่น่าเชื่อ เวลาที่เรสนใจอยากจะทำอะไรเนี่ยมันก็จะลงมือทำแล้วก็จะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องของพี่เจไดครับ ผมคิดว่าเรเนี่ยเป็นแฟนคลับของพี่เจไดคนแรกๆตั้งแต่สมัยพี่เจไดยังไม่ดังด้วยซ้ำ มันเคยลงทุนไปเรียนทำกาแฟด้วยนะครับเพราะว่ามันอยากทำกาแฟแบบที่พี่เจไดชอบ
แต่พี่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะว่ามีคนประเภทนี้อยู่ด้วยเหรอ คือเขาคาดหวังว่าจะได้เป็นแฟนกับดาราจริงเหรอ
เออ ไม่ใช่นะครับ ผมว่า เรไม่ได้คาดหวังที่อยากจะได้เป็นแฟนกับพี่เจไดหรอกครับ มันคงเห็นพี่เจไดเป็นแรงบันดาลใจ ในการได้ทำอะไรสิ่งใหม่ๆ ได้ออกจากกรอบชีวิตเดิมๆซะมากกว่า ความรักของแฟนคลับที่มีให้ต่อศิลปินที่ตัวเองชอบเนี่ย มันไม่เหมือนกับความรักที่คนทั่วไปคิดหรอกนะครับ เพราะว่ามันคือการให้โดยที่เราไม่ได้หวังอะไรตอบแทน นอกจากเห็นศิลปินที่ตัวเองชอบมีความสุข มีผลงานแล้วก็ประสบความสำเร็จก็แค่นั้นนะครับ
แล้วทำไมถึงยังมีดราม่า คือเวลาที่ดาราทำอะไรแล้วไม่เป็นไปตามที่แฟนคลับคาดหวัง ก็นั่นแหละ ไม่คาดหวัง แต่ก็คาดหวังอยู่ดี
ผมคิดว่า มันก็คงเหมือนความรักของพ่อแม่ละมั้งครับ ที่ยังไงก็หวังให้ลูกตัวเองมีความสุข พอเห็นลูกตัวเองทำอะไรออกนอกลู่นอกทางเนี่ย ก็คงรู้สึกผิดหวัง แต่ก็คงไม่ได้เลิกรักหรอกนะครับก็แค่ตกใจ อาจจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจปรับตัวถึงจะยอมรับได้ครับ
แล้วนอกจากเรื่องคลั่งไคล้เจไดเนี่ย น้องคนนี้เขาทำอะไรเป็นพิเศษได้บ้างไหม
เรเต้นเก่งนะครับมันเคยเป็นครูสอนเต้นด้วย
พี่ทีน่าแย่แล้วค่ะ เจไดกำลังไลฟ์ใน Meta วี อาร์ ถ้าเป็นแบบนี้คือเหมือนจะไลฟ์ทั้งในโซเชียลด้วย แล้วก็ใน วี อาร์ ของแฟนคลับด้วยค่ะ
อีกนานไหมถึงได้ใช้คำว่ารักกันต้องให้ฉันซ่อนความรักไว้อีกเท่าไหร
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ